สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของ KENWOOD The All in One ปะแป้งประนยาเปลี่ยนกิมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมภูลพัฒน์จรุนสิริครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาใน ช่วงของงาน KENWOOD นะครับ ชื่องานว่า KENWOOD The Knight Meeting and Party 2017 ครับผม
งานในวันนี้มีคอนเซปต์อะไรยังไงคะ
คือด้วยส่วนคอนเซปต์ตัวนี้ครับก็คือคำว่า The Knight นะครับ The Knight เนี่ยแปลว่าอัศวิน ในส่วนของอัศวินเนี่ยความหมายของ
อืม
KENWOOD ก็คือเหล่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจนะครับ ไปรบราฆ่าฟันนะครับ สร้าง ต้องบอกว่า gain market share มาค่อนข้างพอสมควร ปีที่แล้วเป็นปีที่ KENWOOD โตมากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเหล่าอัศวินเหนื่อย วันนี้จะเป็นวันที่อัศวินกลับบ้านสู่อาณาจักรของ KENWOOD
อ๋อ
เสร็จแล้วเมื่อกลับบ้านเราก็ทำยังไงครับเราก็ต้องเหมือนกับว่าเลี้ยงปลอบใจให้รางวัลนะครับ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เราอัศวินของเรา แต่ไม่พอแค่นั้นนะครับ คือในตอนค่ำคืนเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของตัว คอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินดังทั้ง
ค่ะ อืม
MOS ปฏิภาณนะครับ แล้วก็เจนนิเฟอร์คิม
ค่ะ อืม
นะครับ ค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้วยังไม่พอจากนั้นเราจะมีรางวัลมากมายให้กับเหล่าอัศวิน รางวัลใหญ่ทองคำ10 บาทเลยนะครับ
โอ้โห ก็ถือได้ว่าคุณผู้ชมค่ะ คือถ้าคุณผู้ชมได้ตั้งแต่กระแสปีที่แล้ว
ครับ
คือ KENWOOD เนี่ยตีตื้น แล้วก็คือไปที่ไหนเราก็จะได้ยินแต่ว่า KENWOOD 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 กำลังมาแรง
ครับ
ต้องบอกว่าสวนกระแสกับเศรษฐกิจของ car audio มากๆซึ่งเพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าต้อนรับอัศวินกลับบ้าน
ใช่
กลับมาสู่อ้อมกอดของ KENWOOD
ใช่ นอกจากที่เราจะให้รางวัลเลี้ยงสร้างความเฮฮาสร้างความบันเทิงใจแล้ว
ค่ะ
ปีนี้ในงานเราเหมือนมามอบอาวุธใหม่ให้กับเหล่าอัศวินก็คือเป็นสินค้า line up ของ 2017 ซึ่งทีเด็ด
โอ้โห
เพียบ
คุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวป่าป้างและคุณบอบจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าอาวุธใหม่ที่จะมอบให้กับเหล่าอัศวินของ KENWOOD มีอะไรและน่าสนใจขนาดไหนได้บ้าง ข้างในดีไหมคะ
ได้เลยครับ
ไปชมกันเลย
Good afternoon, everyone. It is my great pleasure to meet you today in this event.
โอ้โห บ้านของ KENWOOD ต้องบอกว่าคุณผู้ชมคะ มันดู หนาแน่นไปด้วยประชาชนและเหล่าอัศวินที่พร้อมจะสู้ต่อ
ใช่
แล้ว branding ในการสร้าง branding ของปีนี้ค่ะเห็นบอกว่าจะ
ครับ
go up ไปยังไงบ้าง
ใช่ คือจริงๆเนี่ยด้วยตัวเป้าหมายของบริษัทเราเราต้องการให้สินค้าเราเนี่ยพรีเมียมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างของลูกค้าความต้องการเนี่ยให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งยก position ของแบรนด์เราขึ้นไปอีกครับผม
เครื่องมือที่ดีที่สุดนั่นคือสินค้า
มันก็คืออาวุธนั่นเอง
ใช่แล้วมันเจ๋งขนาดไหนคะปีนี้เราจะได้พบกับอะไรใหม่ๆของ
ครับ
KENWOOD บ้าง
ต้องบอกว่าค่อนข้างมาเต็มวันจริงงานวันนี้นี่คือเปิดตัวทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวที่แบบเจ๋งจริงๆเลยคือซีรีส์9ของเรานะครับ คือซีรีส์9ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแฟนๆของปีที่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ ก็คือมี Android Auto Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ มีรองรับไฟล์ Hi-Res แต่ปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ format PCM
ค่ะ
ปีนี้ครับเป็น format DSD ซึ่งเป็น Hi-Res ขั้นสุด
ใช
แปล่ว่ารายละเอียดเสียงเนี่ยในการฟังเนี่ยมันตอบโจทย์ของทุกความต้องการ นะครับผมแล้วก็ด้วยตัวสินค้าเองเนี่ยจากเดิมที่สะท้อนหน้าจอต้องมีตัวอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Wi-Fi dongle
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องแล้ว built in มาให้เลย
อ๋อคือมีอยู่แล้ว คุณเชื่อมได้เลย
ใช่ แล้วเด็ดกว่านั้นครับ ตอนนี้กระแสกล้องหน้าบันทึกรถใช่ไหมคือ่ที่มีเหตุการณ์กันเนี่ยทำให้ตอนนี้ยอดขายดีกันมากๆเนี่ย
เออ ใช
ตัวนี้สามารถ operate กับหน้าจอ คือด้วยตัวกล้องเองไม่มีหน้าจอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเชื่อมต่อเข้ากับตัว front เพราะฉะนั้นเนี่ยการ setting ต่างๆเนี่ยผ่าน front ได้เลย
อา
นะครับ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นคือกล้องเนี่ยไม่ใช่แค่บันทึกต่อไปแล้ว เป็นตัวช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้น มีฟังก์ชันอย่างเช่น
หนูฟังพวก alarm ต่างๆหนูเห็นในต่างประเทศ
ขับรถแบบว่าไกลๆครับ เริ่มล้าสายตาล้า เป๋ซ้ายเป๋ขวาครับออกนอกเลนปุ๊บเตือน
เขาเตือนเรา เออ
หรือขับใกล้คันหน้าเกินไป
อาคันหน้าเบรกกะทันหัน
เตือน ใช่หรือจอดติดไฟแดงรถติดอยู่นั่งเล่นมือถือนั่งหลับ
เราลืมไป โดนเยอะ อันนี้โดนเยอะ
คันหน้าออกไปแล้วไอ้นี่ก็เตือนอีกครับ
โอ้โฮแล้ววันนี้ที่จะทำให้เราอัศวินได้ผ่อนคลายในยามค่ำคืนล่ะคะ
ของเรา
บรรยากาศมันสนุกสนานขนาดไหน
สุดครับคืออย่างที่บอกก็คือคอนเสิร์ตพี่ MOS ครับพี่ MOS จัดเต็มครับ พี่ MOS นี่แบบว่าคือต้องบอกว่าแฟนคลับของพี่
เรียกพี่รู้อายุ
MOS นี่ขอเข้าแจมงานเยอะมากหลังไมค์
รู้อายุกันเลยนะคะว่าใครเป็นแฟนคลับของพี่
ใช่
MOS นอกเหนือจากพี่
ใช่
MOS ล่ะ
พี่คิมครับ แล้วที่เด็ดพี่คิมไม่ได้มาคนเดียว
ขอกรี๊ดได้ไหมคะ ขอกรี๊ดก่อนได้ไหมคะ
ใช่เลยแล้วพี่คิมไม่มาคนเดียวครับพี่คิมพานุก The Voice มาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย้จัดเต็มแน่นอนครับ
โอ อื้อฮือ
ศิลปินมาเราต้องการให้เราศิลปินของเราเนี่ย relax จริงๆแล้วก็อัศวินของเราก็ happy กลับบ้าน
ใช่ และที่สำคัญค่ะ
ครับ
อย่าลืมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าทองคำมูลค่า 10 บาทกลับบ้านไป
ครับ
ชมบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
ไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะกับความสนุกสนาน เขาบอกว่าเป็นการต้อนรับนักรบกลับบ้านว้า
อบอุ่นไหมครับ
อบอุ่น แสงทองเหลืองอร่าม10 บาทอบอุ่นทีเดียวค่ะ
โอ้โห ทุกคน happy กันหมดครับงานนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าแบบนี้คุณผู้ชมอยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของ KENWOOD เนี่ยเราเข้าไปได้ที่ไหนกันบ้างคะ
ครับจริงๆก็มีเว็บไซต์ KENWOOD นะครับ kenwood.com นะครับก็เลือกไปที่ Car Audio ได้เลย แล้วก็ที่รู้สึกจะเหมือนกับ communicate กันชัดเจนมากที่สุดก็จะเป็น Facebook นะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปที่Facebook แล้วก็ search หา KENWOOD Car Audio Thailand นะครับ ก็จะได้เจอกันเลย แล้วมีข้อความอะไรก็สามารถทิ้ง message ไว้นะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ครั้งหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงของ KENWOOD The All in One เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสินค้าเด็ด ๆ ที่อยู่ในงานนี้ ไปเล่นและไปสัมผัสจริง ๆ กัน แต่ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมอดใจไม่ไหวอยากจะสัมผัสสินค้า line up ตัวใหม่ล่าสุดจาก KENWOOD แล้ว ไปได้ที่ตัวแทนจำหน่าย KENWOOD ทั่วประเทศสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ